สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผม เสี่ยบอย คูโบต้าซิ่งครับ มื้อนี้เกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าว ขอดอครับขอดออยู่กับคูโบต้า DC60 ครับ ทางอื่นเกี่ยวหรือบ่เนาะครับทางอื่น ทางนี้เริ่มเกี่ยวข้าวดอแล้วครับข้าวใหญ่ก็ใกล้แล้วครับอีก 3-4 มื้อนี่นะครับข้าวเจ้าใหญ่ มื้อนี้มา นี่แหละครับนาเพิ่นพู้นฮอดพู้น มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นครับมาย่อสอบข้าวซอยเพิ่น แต่ว่ารถแก่เพิ่นถึงบ่ทันมาครับรอครับรอ จวดแล้วพี่น้องทางอื่นจวดแล้วบ่เนาะครับเนาะอยู่ฟัง คนรับชมอยู่ทางใดคอมเมนต์ นี่ครับเด้อ คุณครับกำลังมาครับได้ยินแต่เสียง แสนละเท่าใดเนาะครับเขาทางอื่นเนาะทางนี้แสนละ 1,200 1,280 1,270 ครับ จักสิว่าดีบ่ดีล่ะครับราคาเขาทางอื่นราคาใดแน่เนาะครับเนาะ ฝนก็ตกดีครับพี่น้องฝนขนาดระบายน้ำออกจากนาก็ยัง อาญะคือเก่าครับ ของนาเพิ่นขับเองครับเจ้าของนาเพิ่น บ่ได้ตามถ่ายตามรถเด้อครับเด้อ เลยเบิ่งซูมมาครับซูมเอา บ่ได้ตามถ่ายเด้อครับเด้อ ข้าวงามๆครับ อยู่กับข้าวงามๆ ถือว่างามบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ส่ำนี้ ถือว่าแจ๋วอยู่นะครับเนาะ สั่นๆ เลยนะครับเด้อ บ่ได้เอาขากล้องมานำ สูตรตามระเบียบครับ สูตรฟางตกกลางตามระเบียบ คนมีรถเกี่ยวทุกคนจะรู้ครับ หรือผู้มีหรือผู้มีผู้บ่มีก็ต้องฮู้แหละครับ สูตรฟางตกกลาง ผู้อัดก็อัดง่ายครับ สบายสบายเลย แต่ว่าผู้รถใส่ข้าวบ่ทันมาอยู่ครับ รถใส่ข้าวก็ได้ ท่าติละครับบัดนี้ ครับ กำลังมาครับรถ มั่วอยู่บ่จักพี่น้อง จวดอย่างเดียวพี่น้อง จวดอย่างเดียว โอ้โห มาแล้วครับพี่น้อง อีแตนซิ่งเฮา ใส่รถอีแตนครับ เข็นบัดนี้ เข็นเข้ารถอีแตน รถอีแตนครับ รถอีแตนเจ้าของรถเกี่ยวเพิ่นนี่ละ กำลังมาครับ ผมว่ามันผมมาสายแล้ว ผมมันยังมาเช้ากว่าหมู่คือเก่าอยู่ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ เอาข้าวลงแล้วครับ ข้าวเต็มหลาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้เลยครับ ขอบคุณครับ